สวัสดีค่ะแนนซี่สุดสมัยและฟ้าใสสเปเชียลนะคะวันนี้นะคะเป็นวันดีค่ะเป็นวันลอยกระทงค่ะนะคะวันนี้นะคะแนนก็ จะมาประกาศผลนะคะผู้ชายสุขภาพดีค่ะวันนี้นะคะแนนได้รับเกียรตินะคะจากกองพันทหารช่างที่1รักษาพระองค์นะคะ ท่านร้อยตรีสิทธิ ศักดิ์สิงห์ขจรนะคะสวัสดีค่ะ
จอครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะนะคะแล้วก็ดีเจเซอร์วันนี้เราเจอกันอีกแล้วลอยกระทง
ครับ เจ้าประจำ
แล้วก็น้องแนนนะคะ
ครับ
เจ้าของ Man for Men นะคะ
เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ
กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้เป็นวันดีค่ะวันนี้เราก็มี
กระทงสุดสวย
กระทงนะแล้วเรื่องของกระทงนะคะก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดนะเรื่องของกระทงทราบไหมคะสมัยนี้แฟนกันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยลอยกระทงขนมปัง มีเรื่องตลก
แย่งกันทานนะ
ไม่ใช่ แฟนกันใช่ไหมเขาก็ไปลอยกระทงเขาอธิษฐานขอให้กระทงนี้คู่กันนานๆลอยไปปั๊บกระทงคว่ำทั้งคู่
ครับ อ๋อ
เพราะอะไรเพราะกระทงขนมปังตรงนั้นอะปลาเยอะ
ละลายน้ำ อ๋อ ฟึบฟึบเลย
เพราะฉะนั้นนี่นะคะอย่าถือว่าเวลาไม่ดีถือว่าเราช่วยลดภาวะโลกร้อน
ครับเป็นอาหารปลาก็ได้
นะคะ ใช่เพราะตัวเองเนี่ยโสด
อาหาร
ทีนี้ลอยแป๊บหนึ่งปลามางับปุ๊บ แต่เวลามีแฟน ซื้อธง ใบตอง
อ๋อ
ลอยไปพร้อมกันพร้อมกันนะคะ
ครับเห็นข่าวบอกว่า
นี่เป็นเรื่องโจ๊กสำหรับวันลอยกระทง
แต่อันนี้โจ๊กรอบดึก
ใช่อันนี้ก็คือกระทงขนมปัง
เพราะว่าเพื่อ เดี๋ยวครับ คุณพี่แมนจำเหตุการณ์นั้นได้หรือเปล่าคุณพี่แนนซี่ได้รับถ้วยนางนพมาศสุดสวยมาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวจะเล่าเรื่องกระทงให้ฟังนะ
ครับ
ความเชื่อในเรื่องลอยกระทงนะคะต้องถามท่านกองก่อน
ครับ
ค่ะ
ก็เรื่องความเชื่อเรื่องลอยกระทง ประเพณีลอยกระทงนี่ก็ทราบมาว่าเป็นประเพณีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็เป็นความเชื่อของบรรพบุรุษหรือของปู่ย่าตายายก็คือ
ค่ะ
ขอขมา
ขอเข้ามาพระแม่คงคา
เจ้าแม่คงคาใช่ครับ
ใช่
ตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
เราเอาสิ่งไม่ดีสิ่งปฏิกูลหรืออะไรทั้งหลายแหล่ ลงมาในน้ำวันนี้ก็เป็นวันที่ขอขมา
ใช่
ก็เลยว่าวัยรุ่นสมัยใหม่ก็เลย
ใช่ มาลอยกระทงกันถือว่าถ้าเรารักกันเนี่ยนะคะเราก็จะลอยกระทงไปด้วยกัน
ลอยกระทงด้วยกันครับ
ครับ
แนนก็มีเรื่องซึ่งไม่เรียกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
ครับผม
อันนี้น้องแมนเนี่ยเป็นน้องชายเรา
ครับ
นะ สมัยก่อนเนี่ยคุณพ่อเป็นนายตำรวจใช่ไหมตอนนั้นคุณพ่อก็ไม่ค่อยสบาย
อืม ครับ
แนนก็ไปกลางอ่าวรู้สึกตอนนั้นน้องแมนยังศึกษาอยู่ต่างประเทศ
อืม ครับ
นะปรากฏว่าเราก็ไปที่กลางทะเล ลอยกระทงพร้อมคุณพ่อกระทงคุณพ่อคว่ำ
อื
หลังจากนั้นคุณพ่อเสีย
ม
หลังจากนั้นนะคุณแนนไม่เคยไปกลางทะเลเลยค่ะแต่ลอยริมฝั่ง
อืม
นะคะเพราะว่าเขาถือว่าคนสมัยโบราณตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้ว
ครับ
นะคะก็มีความเชื่อว่าบางทีเนี่ยนะชะตาชีวิตคนนะก็อยู่กับพระแม่คงคาเหมือนกัน
ครับผมเพราะว่าน้ำคือชีวิตไงนะครับใช่
น้ำคือชีวิตนะที่บาหลี
ครับ
เสียดายนะที่บาหลีเนี่ยก็ถือว่าน้ำเนี่ยเป็นที่อยู่ของอสุรกาย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างวัดริมทะเลน้องแมนทานหลอดแมนจำได้ไหม
ต้องเอา
ใช่
ให้เล่าเลยค่ะ
ก็เทนาลอดก็เป็นวิหารกลางมหาสมุทรอินเดียนะครับแล้วก็ในเทนาลอดเองเนี่ยก็มีที่แบบสิ่งเล็กเล็กลับเล็กล้ำเล็ก
ค่ะ
ลี้
ค่อนข้างเยอะ
ลี้ลับ
ลี้ลับ
ครับ
พวกอสุรกายพวกสัตว์ร้ายพวกพูดผีปีศาจ
นะครับอ่า ใช่ ครับ ใช่ก็เหมือนกับ
พลาย พลายน้ำพลายทะเล
ใช่ใช่ก็ยังเชื่อถืออยู่นะ
ใช่
ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับเพราะว่าเป็นความเชื่อที่สืบเนื่องกันมาเป็นพันๆปีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่
ในเรื่องของศาสนาฮินดูด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ที่วิหารนั้นเองเนี่ยถ้าใครได้ไปเยี่ยมชมแล้วเนี่ยก็
อืม ค่ะ
จะประทับใจนะครับเพราะว่าบรรยากาศดีมากนะครับเป็น ยิ่งเป็นช่วงพระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าเนี่ย
ใช่
มันหาที่ไหนเปรียบไม่ได้นะครับยังไงถ้าชีวิตหนึ่งของคนเราเนี่ยถ้าเกิดได้ไปที่บาหลีต้องไปที่เทนาลอดนะครับ
ครับ
ถือว่าอยู่ริมน้ำแล้วก็ที่วัดเบราตา
อืมเขาเรียกไปยนต์พระอาทิตย์อัสดง
ใช่แล้วที่บาราตาเนี่ยถือว่าเป็นสถานที่พระศิวะ
ครับ
สถิตอยู่นะคะอันนี้อยากจะฟัง
อืม
ท่านคุยเรื่องว่าลอยกระทงเนี่ยนะคะมีความสำคัญต่อเราอย่างไร
ก็ลอยกระทงนะครับก็ที่เคยกล่าวมาข้างต้นคือเป็นประเพณีมาแต่ดั้งเดิมของโบราณในสมัยไทย
ของชาวไทยเราเลย
ครับก็ผมความสำคัญก็คือว่าอยากจะบอกน้องๆคนรุ่นใหม่ให้สืบสานประเพณีนี้เอาไว้ให้ยั่งยืนเพราะว่าถือว่าเป็นประเพณีไทยที่สำคัญประเพณีหนึ่ง
ครับ
อย่าปล่อยให้มันสูญหายไปจากไปกับกาลเวลาครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าลอยทุกข์ลอยโศกลอยเศร้า
ค่ะ
ใช่ครับ
เอาไปกับ แม่น้ำคงคาแล้วก็วันเก่าๆครับ
ปีที่แล้วเนี่ย แนนเนี่ยเป็นคนที่โชคดี
ไปลอยแฟนเก่านะ
ไม่ใช่ คือเรื่องชาวบ้านเนี่ยก็หายหมดพี่แอดตลาดภูใครรู้จัก
อ๋อ อืมอืมอืม
โทรมาแนนวันนี้พี่วินิตก็จัดคอนเสิร์ตทรายที่เจ้าของเพลงอะไรดังๆอ่ะ
กำลังสาย
กังนัมสไตล์
อืม
ทุกคนที่อยู่พี่ก็นัดพี่แอดนัดเพื่อนหมดไปที่เมืองทองทรายก็มาลอยกระทง
อืม ครับ
ไอเราก็ไม่อยากไปไปเถอะไปเถอะ
โอ้นี่1 ขวบปีแล้วนะเนี่ย
ดิฉันไปค่ะ ปรากฏว่ายังไงว่ารถติดมาก
ครับ
บนทางด่วน2 ชั่วโมงแล้วรู้ไหมพอไปถึงในเพื่อนกลับหมด
พี่ก็เลยโชว์เดี่ยว
เปล่าเพื่อนบอกว่ารถติดเลี้ยวกลับบ้าน
อ่าฮะ
ไอ้คนที่ไม่ได้ตั้งใจไปฮะดิฉันคันที่นั่ง VIP ค่ะ
ถึงที่
นั่งอยู่ข้างหน้ากระทรายกระทรายก็อยู่บนหน้า มาร้องเพลงกันตามสไตล์เต้นกันเสียงอุ้ยจริงๆดูนี่มีเทปมานะแต่ลืมเขาก็ลอยกระทงเขาขึ้นมา
ครับ
ตรงเขาทำเป็นแบบเหมือนเวทีอ่ะแล้วขึ้นมาลอยคิดว่าดิฉันไม่ได้ตั้งใจเลยจะไป ดิฉันอยู่ตรงหน้าไอ้ทรายตึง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  นะแล้วทรายเขาก็น่ารักมาก
แต่ตรง นี้ออกรายการ Music Love Life มาแล้ว
อ๋อใช่อุ้ยถ่ายแล้วคุณจำได้ใช่ไหม
จำได้ จำได้ครับ
นั่นแหละแต่ปีนี้พวกเรา ที่ประกวด Man for Men รวมทั้งคณะกรรมการที่ปรึกษา
ครับ
เราจะไปเลี้ยงกันที่
บ้านต้นข้าวดนตรีนะครับ
ของคุณ
เอาคุณเลิศนนท์ศิลานะครับก็พร้อมๆทีมงานของเรานะตากล้องเตรียมล้างท้องไว้เลยนะครับ
ใช่ ค่ะ
<laughs> หายห่วง
นะคะเราไปเลี้ยงกัน
นะแล้วก็ไปลอยกระทงที่นั่นด้วย
ใช่วันนี้ คืนนี้เราจะไปลอยกระทงกันเลยใช่ไหมหลังจากรายการเรา
ก็ใช่ดิ นี่เราไปทานข้าวเสร็จสับเรียบร้อยเราดูรายการเราไปด้วยช่วงลอยกระทงเราจะเก็บภาพแล้วก็เอามาฝากคุณผู้ชมด้วย
ใช่
นะ
ไปด้วยกันไหมคะท่าน
ขออนุญาตที่บ้านก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็พาครอบครัวไปได้นะคะ
ครับผมครับยินดีครับ
น้องแมนสรุปจะไปลอยกระทงด้วยกันไหม
อืม
นักธุรกิจ
ก็แนะนำครับเพราะว่าปีหนึ่งนะครับก็ปีละครั้งนะครับลอยกระทง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็เหมือนกับเป็นสืบสานวัฒนธรรมนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็อยากให้วัยรุ่นรุ่นใหม่นะครับ
อือฮึ
ก็พยายาม
ฝากไว้ว่า
สืบสานไว้นะครับ
ใช่
ใช้วัสดุที่สลาย
เขาไม่ให้ใช้โฟมนะ
ด้วยตัวเองครับ
ใช่
แล้วก็ขนมปังเนี่ยอย่าไปถือว่าเราทำบุญ
ครับ
ไม่ใช่ลอยลอยไปแฟนกันตีกันอุ้ยกระทงฉันลุกหายเลยนะเรียกนั้นปลาค่ะปลามากินก็เรียกกระทงขนมปังอย่างที่เรื่องสนุกสนุกที่แนนเล่าให้ฟัง
ครับผม
นะคะวันนี้เนี่ยเรามีรอบตัดสินเพราะนั้นทางบ้านนะโหวตเข้ามานะคะแนนจำไม่ได้ว่าโหวตที่
เดี๋ยวเราจะให้โหวตถึงครับ
4642828
เดี๋ยวเราจะงดรับโหวตในช่วงสปอตโฆษณา
SMS ใช่นะเพราะตอนนี้เนี่ยคณะกรรมการก็ทำหน้าที่เคร่งเครียดนะคะตอนนี้ต้องขอขอบคุณนะแขกรับเชิญของเราและช่วงสองนะเราจะมีสาวสวยแน่เจ้าของ
ตัวสุดท้ายแล้วหมด
พ็อกเก็ตบุ๊กที่เคยดังที่สุด
ถูกต้องแล้วก็ผลงานเพลงด้วยนะครับ
นะคะ ใช่จะมา
และลีลาบนเวทีของเธอ7ภาษาคนนี้สุดยอด
ใช่เพราะฉะนั้นเราจะให้เธอเป็นกรรมการด้วย
ครับ
แล้วก็จะมามอบรางวัลนะคะคุณพอสมิธยังอยู่กับเรานะคะคุณแมนยังอยู่กับเรานะคะพี่ผู้กองยังอยู่กับเรานะคะแต่ช่วงนี้เราต้องขอขอบคุณพี่ผู้กองไว้เดี๋ยวเราไปเจอสิ่งที่น่าสนใจแล้วพบกันช่วงสองขอให้วันนี้สุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ
ครับ ครับ ครับลอยกระทง
ลอยกระทงขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ NK Express Travel ขอนำท่านไปสัมผัสธรรมชาติที่งดงามดินแดนแห่งซีกโลกใต้ออสเตรเลีย เที่ยวซิดนีย์พอร์ตสตีเฟนชมความน่ารักของเหล่าสัตว์พื้นเมือง และชมการตัดขนแกะ ชมทัศนียภาพที่งดงามของอุทยานแห่งชาติบลูเมาน์เทนบนรถรางไฟฟ้าวิ่งผ่านทะลุหุบเขาอันสูงชัน ขึ้นกระเช้าเคเบิลเวย์ชมความงดงามของทิวทัศน์เบื้องล่างของหุบเขาสีน้ำเงิน และชมยอดเขาสามแห่งตื่นเต้นกับการนั่งรถ four wheel drive ทะเลเนินทรายและเล่น sand dune board ล่องเรือชมชีวิตของเหล่าปลาโลมาแสนน่ารักล่องเรือสำราญชมอ่าวซิดนีย์โรงละครโอเปร่าเฮาส์สะพานฮาร์เบอร์ช้อปปิ้งกับสินค้าพื้นเมือง เที่ยวซิดนีย์พอร์ตสตีเฟน 5 วันในราคาพิเศษ โทรด่วนนะคะ 02 736 8444 6 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว NK Express Travel ขอนำท่านสู่เวนิสตะวันออกเอเชียใกล้แค่นี้นำท่านเที่ยวเวเนเชียนนครเวนิสแห่งมาเก๊าเนรมิตนครเวนิสมาไว้ที่เวเนเชียน ชมท้องฟ้าจำลองสีครามที่งดงามตระการตา นั่งเรือกอนโดราพร้อมเสียงขับกล่อมจากนักร้องประจำเรือล่องแม่น้ำชมทัศนียภาพสองข้างทางของนครเวนิสในบรรยากาศที่แสนจะโรแมนติก ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลที่วัดเจ้าแม่กวนอิมเที่ยวโบสถ์เซนต์พอล อดีตอาณานิคมของโปรตุเกส ช้อปปิ้งย่านเซนาโดสแควร์เที่ยวมาเก๊าแถมเซินเจิ้นมาบุญครองจีนช้อปปิ้งสินค้ามากมายที่วอลเวในราคาพิเศษสุด 20 สายแรกเท่านั้น 02 736 8444 6 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว Eat Play Love จากการที่บาหลีเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ฮอลลีวูด บริษัท NK Express Travel จะขอนำท่านตามรอยอีมนต์รักที่บาหลี 4 วัน 3 คืน เที่ยวซาฟารีพาร์ค ชม เสือขาว สิงโตภูเขา ลิงอุรังอุตัง มังกรยักษ์โคโมโดขี่อูฐกลางทะเลทรายเทียม ชมโชว์นกแสนรู้ นั่งรถแทรมเข้าป่าซาฟารี ถ่ายรูปกับเพลิแกนล่องเรือชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ลิ้มรสอาหารทะเลริมหาดชาวประมงชมโชว์สุดหรูพร้อมช้อปปิ้งที่ตลาดอุบุดและย่านทันสมัยใจกลางเมืองด่วนคลิปพิเศษกับเจ้าแม่บาหลีแนนซี่ทรัพย์สมัย และซุปเปอร์สตาร์นัดดาวิยการเราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
MK Express Travel ขอนำท่านสู่เส้นทางทัวร์แห่งธรรมะนมัสการและขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลที่บุโรพุทโธพุทธศาสนสถานที่ยิ่งใหญ่ตระการตา เชื่อกันว่าถ้าผู้ใดได้สัมผัสองค์พระในอุโบสถแล้ว จะทำให้คำอธิษฐานเป็นจริง ขอพรองค์จตุคามรามเทพที่เจดีย์ศักดิ์สิทธิ์สมัยอาณาจักรศรีวิชัยรวมอำนาจ เที่ยววิหารเมนดุวังสุลต่านที่งดงามและล้ำค่าด้วยโบราณวัตถุและโบราณสถานสวนน้ำแห่งกษัตริย์ในสมัยโบราณ วัดต้นกำเนิดรามายณะวัดพระมนาน ขอพรเทพต่างๆในศาสนาฮินดูช้อปปิ้งกับสินค้าพื้นเมืองที่ย่านมาลิโบโล พักโรงแรมหรูลิ้มรสอาหารรสเลิศกับโปรแกรมโปรโมชั่นแห่งปี ในราคา 19,900 บาทเท่านั้น ที่นั่งจำนวนจำกัดโทร 02 736 8444-6 แถมฟรีองค์จตุคามรามเทพเราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
ค่ะสวัสดีอีกครั้งรอบสองวันนี้เนี่ยนะคะแนนก็ได้รับเกียรตินะจากสาวสวยชื่อดังนะคะพี่ซาร่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ค่ะ ก็พี่ซาร่าเนี่ยเธอก็เป็นพิธีกรอยู่แล้วเป็นเจ้าของรายการอยู่แล้ว ทราบว่าวันนี้ออกอัลบั้มด้วยค่ะ
ออกอัลบั้มอันนี้เป็นซิงเกิลใหม่ค่ะ
ค่ะ
ก็มันเป็นอย่างนี้นะคะ จริงๆสนิทกับคุณเสิร์ชมาก
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ตอนนี้งานก็แทบไม่มีเวลาของตัวเอง ถ้าไม่ใช่คุณแนนซี่เชิญมาก็ยังงงอยู่ว่ามาเรื่องอะไร
ค่ะ ให้มาดู ผู้ชายซิกแพค
โอ้จะคิดดูหนังแล้วค่ะ
เป็นไงคะ
ก็เดี๋ยวจบจากนี้เรียกไปกินข้าวมันไก่
<laughs> วันนี้เนี่ยเราพี่ไม่มารอบแรกเนี่ยโอ้โห
ไม่ใช่ไม่มานะคะ ติดงานอยู่ถึง5:30 บอกคุณแนนซี่แล้วว่าถ้ามาไม่ทันก็ขออนุญาต
ใช่ทราบว่านะคะก่อนที่จะมาเป็นซาร่านะคะให้พี่แนะนำตัวนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ก่อนเป็นซาร่าแล้วก็เป็นผู้ชายมาก่อนแล้วก็ตัดทิ้งนะคะแล้วเป็นคนแรกคนเดียวที่ได้คำว่านางสาวคนแรกของประเทศไทยค่ะ
อ้าวเหรอ อ๋อค่ะ
ตอนนี้ก็คือทุกคนจะรู้แล้วนะคะออกทุกรายการยกเว้นผีกับสัตว์เท่านั้นที่ไม่ได้ออกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่ซาร่านี่ทราบว่าพี่ซาร่านอกจากจะเป็นนักจัดรายการร้องเพลงเก่งแล้วนะพี่ซาร่าเป็นนักเขียนด้วยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เป็นนักเขียนด้วยเป็นนักเขียนก็เขียนหนังสือมาเล่มหนึ่งคือใครว่าฉันป่วยนะคะแล้วตอนนี้กำลังจะออกพ็อกเก็ตบุ๊กที่ชีวิตใหม่ที่ใจให้นะคะกำลังจะแค่นี้เลยมีความหมายว่าใจเปลี่ยนแต่นี้ก็จะออกว่า
ค่ะ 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 อ๋อดิฉันเรื่องทัวร์
ค่ะอันนี้ก็บอกว่าชีวิตใหม่ที่ใจเราให้นะคะ
อ๋อค่ะ
และตอนนี้ก็เดินสายโชว์ต่างประเทศเยอะมาก
ค่ะทราบว่าไปนิวซีแลนด์
มาก เพิ่งจะกลับมาจากสิงคโปร์ฮ่องกงญี่ปุ่นแล้วกำลังต่อคิวที่นิวซีแลนด์แล้วก็ต่อที่ยุโรปแล้วก็ต่อที่อเมริกาต่อคิวยาวถึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พฤษภาปีหน้าเลย
เอาเงินไว้ไหน
เอาเงินว่าไหนก็ช่วยผัวสร้างรีสอร์ทค่ะ
อ๋อเหรอคะมีแฟนแล้วเหรอ
ค่ะใช่ มีแฟน21 ปีแล้วที่ลงข่าวผู้สร้างผู้สมไป19
อ๋อ
ปีตอนนี้ก็เลยมา2
อ๋อ
ปีแล้ว21แล้วค่ะ
อุ้ยตายเป็นความรักที่น่ารักมาก
ถ้า 21 ก็จริงๆว่าไม่ได้ช่วยด้วยความรักเลยพระท่านผูกไว้ถ้าแยกกันตายนะคะก็อยู่ด้วยกันค่ะถูกต้อง
รวมกันเราอยู่ อ๋อค่ะแล้วคืนนี้เราไปลอยกระทงกัน
ค่ะ คืนนี้กระเทยลอยกระทงมาเรียบร้อยแล้วค่ะกระเทยลอยกระทงแล้วจะให้ร้องไหมคะเป็นกระเทยลอยกระทงค่ะกระเทยลอยมาเรียบร้อยแล้วเลยมา2
อืม ค่ะ
รายการแล้วแล้วจบจากนี่จริงๆมีงานพรุ่งนี้ที่สมุทรสาครใช่ค่ะก็เดี๋ยวไปต่อ
ค่ะ มีที่รอบเอกใช่ ค่ะค่ะพี่ซาร่าค่ะมีความเชื่อเรื่องลอยกระทงนะคะในสมัยโบราณนะในความเชื่อของพี่ซาร่านะคะวันลอยกระทงเป็นไงคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆความเชื่อก็คือกุศโลบาย
ค่ะ
เขาต้องการให้คนมาดูแลแม่น้ำก็เท่านั้นเองแต่กับความเชื่อที่จะผูกพันกับพุทธศาสนาเรานั่นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นอย่าเชื่อว่าแรม15
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ำมีจริงทุกอย่างเปลี่ยนไปได้หมดผู้ชายที่คนนี้ว่าเป็นผู้ชายอาจจะไม่ใช่ผู้ชายก็ได้ก็แค่นั้น
ค่ะ ค่ะนะคะก็ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ ผู้ชายนะคะแนนพูดได้ใช่ไหม
ค่ะ พูดเถอะค่ะ
ผู้ชายที่เขาเรียกว่ามีเขาเรียกข้ามเพศแล้วป่ะฮะไม่ใช่ภาษาไทย
อ๋อจริงๆอย่าใช้คำว่าข้ามเพศถ้าจะเรียกข้ามเพศอย่างพี่ต้องเรียกว่าผู้ชายข้ามเพศไม่ใช่ผู้หญิงข้ามเพศ
อ๋อ
คือข้ามจากผู้ชายมาเป็นผู้หญิงและต่อไปก็จะข้ามไปอีกภพหนึ่ง
ค่ะ ค่ะเป็นกำลังใจให้น้องๆที่กำลังจะกลายเป็นผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
นะคะผู้
อย่าไปเป็นกำลังใจให้มันเลยมันเป็นกันเอง ค่ะเป็นกันเอง
คือที่เมืองนอกเนี่ยเขามีที่ออสเตรเลียถ้าแนนจำไม่ผิดเขามีให้แต่งงาน
ค่ะ วันนี้เพิ่งจะพูดถึงเรื่องพรบชีวิตคู่นะคะมิสเตอร์มาคอส
อ่า อ่าฮะ
เนลสันซูเรสจากอเมริกาก็
ค่ะ
เข้ารายการพี่ที่ผ่านไป
ค่ะ
ก็เกี่ยวกับเรื่องพรบชีวิตคู่ของประเทศไทยกับอเมริกาต่างกันอย่างไร
อืม ค่ะ
สรุปแล้วว่าคนเราเพศไหนก็แล้วแต่ถ้าแต่งงานแล้วอยู่กินกันได้ให้มันอยู่กันไปเถอะค่ะเดี๋ยวมันก็ตีกันแยกกันเองผู้ชายผู้หญิงจริงๆแท้ๆที่เมืองเราก็ยังกัดกันไม่เว้นสีนะคะก็ปล่อยมัน
อืม ใช่เพราะว่านะคะที่แนนดูที่สหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะถูกต้อง ค่ะ
ประธานาธิบดีก็เพิ่งฉลองที่ว่าให้ผู้ชายกับผู้ชาย แต่งงานกัน
จริงๆประธานาธิบดีแอบเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละ
จริงเปล่าเราอย่าพูดเลยนะ
ไม่รู้ ไม่รู้เขาแอบกินกันหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่จริงๆแล้วประเทศไทยกำลังจะมีแล้วปี 16เนี่ย
อ่าฮะ ค่ะ
ปี2016เนี่ยนะคะ
ค่ะ
คำว่านางและนางสาวจะออกมาละแน่ๆตอนนี้คือรณรงค์แล้วนะคะพรบชีวิตคู่สสทุกคนในรัฐสภารับรองแล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ทุกคนนะทุกฝ่ายทุกสีเลยนะคะรับรองแล้วแต่กำลังจะออกมาเป็นรูปธรรมภายในไม่ช้านี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือแนนมีประสบการณ์คือตอนที่แนนไปอยู่เมืองนอกเพื่อนแนนนี่ก็เป็นผู้ชายแหละ
ค่ะ ค่ะ
5 ปีต่อมาแนนก็ไปเห็นเขาส่งรูปมา
อืม
เขาใช้อีกชื่อหนึ่งแต่แนนก็คุ้นๆเอ๊ะคนนี้แต่เขาเป็นผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
นะคะเราก็เลยถามว่าตอนแรกก็เป็นผู้ชายแต่ทำไมเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ จริงๆไม่น่าแปลกเลยคุณแนน
ไม่คือตอนนั้นเขาดูแมนมากเขาแอปแมนหรือเปล่า
อืม
ครับ ผมก็แอบแมนอยู่
เหรอฮะ
ครับ
แล้วจริงๆแล้วพี่ซาร่านี่เป็นผู้หญิงหมด
พี่เป็นผู้หญิงคุณแนนตกข่าวนะ
เพราะอยู่พี่อยู่เมืองนอกอ่ะไอ้หนูไม่ได้อยู่เมืองไทย
เมืองนอกเมืองไทยรู้หมดนะคะดิฉันเป็นผู้หญิงคนแรกที่ผ่าตัดแปลงเพศฟรีที่ประเทศอังกฤษนะคะหมอ 11คนว่างดิฉันคนเดียวนะคะแล้วก็มีทุกอย่างที่มีอวัยวะเพศหญิงมีด้วยแม้กระทั่งกระยิ้งจะอะไรแต่ละมีหมดนะคะ
อ่า อ๋อ อืม เขาเรียกเซโนจี สัญญกรรมหรือเปล่าเมืองนอก
อันนี้ surgery นั่นก็คืออันนี้เป็น case study ของคุณหมอทั้ง 11คน
เหมือนเชอหรือเปล่าที่เขาไป
ค่ะใช่คล้ายๆเชอ
ทำหน้าทำคางเขาเรียกเชอ
ดิฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะอันนี้ธรรมชาติทำมาชาติหนึ่งแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
วันนี้ถูกใจอ้อมส่งมากนะคะมีเหมือนกันนะคะบางทีเพื่อนเนี่ยหล่อๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนที่เราไปดูโชว์เพราะเราเป็นนักข่าว